สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ แม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้กบมีนัดกับหมอฟันค่ะ เอ่อ เราจะนัดหมอฟันล่วงหน้านะคะ ไม่เหมือนที่ประเทศไทย อยู่ที่นี่ค่ะ เวลาจะไปตัดผม ไปหาหมอฟัน ไปหาเพื่อน ทุกอย่างต้องนัดก่อนค่ะ นัดเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ล่วงหน้าเลย ทีนี้วันนี้ ถึงคิวที่ต้องไปช่วงเช้า เพราะว่ากบมามาอยู่ที่นี่ก็ก็นานมากแล้ว แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลับไปทำฟันที่ประเทศไทยนะคะ โทรไป ที่ประเทศไทย คุณหมอบอกว่า สามารถเปลี่ยนที่นี่ได้ มันมันก็จริงค่ะ เราสามารถเปลี่ยนที่นี่ได้ แต่ว่า ค่าใช้จ่ายมันต่างกันมาก กบแค่อยากเปลี่ยนคือเคสของกบเนี่ย กบอยากเปลี่ยนแค่เหล็กดัดฟัน อ่าไม่ใช่สิไอเออเหล็กเหล็กเหล็กแล้วก็ไอตัวที่มันเป็นตัวยางๆนี่นะคะ อยากเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เวลาที่กลับไปไทย คือมีโปรแกรมจะกลับไทยอยู่แล้ว เวลาที่เรากลับไปไทยกบก็จะไปไปเปลี่ยนที่คลินิกของของของบ้านเรานะคะ อยากอยากได้แบบนั้นมากกว่า เออไม่อยากทำใหม่หรือว่ารื้อใหม่หมด ทีนี้ โทรไปแล้วหมอเขาบอกว่า เออเหมือนเหมือนเราจะมาอยู่นานเกินไปนะคะ มันไม่มีประวัติหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่อยากหาให้เราหรือเปล่า อันนี้กบไม่รู้นะคะ ทีนี้กบก็เลย เอ้ย คุณหมอก็เลยบอกว่า สามารถทำได้ที่นู่นเลย หมอที่นี่เขาก็บอกว่าสามารถทำได้จริง แต่ว่าเขาอยากเขาอยากรู้ว่าแบรนด์ของของเหล็กตัวเนี้ย เออมันคือแบรนด์อะไร แบรนด์ยี่ห้ออะไร เออ เพราะว่าเขาจะได้เปลี่ยนให้มันมันจะได้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ แต่ละแบรนด์มันก็ไม่เหมือนกัน เหมือนเราซื้อ ซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องสำอางอะไรพวกนี้แหละ มันก็อาจจะ ไม่เหมือนกันอะเออ เขาก็ไม่ยอมบอก เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ทำใหม่ได้หมดเลย สรุป กบก็เลย ต้องไปหาหมอแล้วก็ปรึกษาหมอ เขาจะต้องเช็คก่อนว่า เปลี่ยนใหม่ยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือว่ามีวิธีแนะนำให้เราเอ่อ ดีมากมากมากกว่าเดิมแบบว่าเอออาจจะมีแนวทางให้เรา ทำ แบบว่าไม่ต้องใส่เหล็ก ไม่ต้องใส่เหล็กนะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นแบบใช้ตัวครอบตัวอะไรเงี้ย คือมันมีหลากหลายเนาะ ไปดูกันอีกทีค่ะว่าคุณหมอจะว่ายังไง หรือว่า เอ่อการรักษาอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่า เวลาที่กบ กบไม่รู้นะ คือกบไม่รู้อะกบกบไม่รู้แหละอันนี้ คือเวลาที่ที่อยากขูดหินปูน กบคิดว่า คนที่เขาทำ ทำฟันอย่างกบเนี่ย เหล็กดัดฟันแบบกบเนี่ย จะต้องไปจะต้องไปขูดหินปูน หมอประจำของเราคลินิกประจำของเราอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าเราสามารถไปไปที่คลินิกโรงพยาบาลของรัฐแบบ อนามัยประจำบ้านเราอะเอาไปอนามัยก่อน หรือว่าไปโรงพยาบาลปกติได้อะไรเงี้ย กอันนี้กบไม่รู้ กบรู้แค่ว่าเวลาที่ที่เราดัดฟันอะคุณหมอก็จะนัดว่าเฮ้ยคุณอ่าคุณต้องขูดหินปูนนะอาทิตย์หน้า เงี้ยหรือว่าครั้งหน้าคุณมาขูดหินปูน แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มคือขูดหินปูนกับเปลี่ยนเหล็กดัดฟันอย่างเงี้ย เออ กบก็เลยรู้แค่ว่าเอ้ยเราต้องไปแค่หมอประจำของเราเงี้ยกบแต่กบไม่รู้ว่ามันมันสามารถไปที่อื่นได้หรือเปล่า แต่ที่นี่กบถามแฟนของกบแล้วว่าเฮ้ยมันเหมือนกันไหมที่รักคือแบบว่า ฉันต้องไปที่ประจำของฉันอะเฉพาะหมอหมอพิเศษอะหมอเฉพาะดัดฟันโดยตรงนะที่ประเทศไทยเขาก็บอกว่าไม่ไม่เหมือนกันที่นี่ เราสามารถไปขูดหินปูนที่ไหนก็ได้ เออคลินิกไหนก็ได้ คุณหมอสามารถขูดได้หมด คนที่ดัดฟันไม่ดัดฟันขูดเหมือนกันหมด เออเขาว่าอย่างนั้น <laughs> เอาอย่างนั้นก็อย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> แล้วก็เวลาที่เรามีนัดกับหมอฟันอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเรื่องประกัน ประกันสุขภาพก่อนว่าของเราอ่ะ มัน active หรือยังมันมันมีประกันสุขภาพหรือยังประมาณนั้นค่ะ ทุกอย่างมันจะครอบคลุมกันหมด แน่นอนค่ะ ค่าใช้จ่าย มากกว่าบ้านเราแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง คลินิกเขาจะเป็นเหมือนบ้านเราไหม แต่ที่แน่ๆก็คิดว่า ไม่เหมือนกันแน่ๆค่ะ คลินิกบ้านเราน่าจะเป็นแบบ เป็น shop เป็นร้านขึ้นมา แล้วก็บอกว่านี่คือสถานที่ทำฟันมีชื่อมีอะไรแบบว่าเป็นคลินิกเลย แบบนั้น แต่ที่นี่ร้านส่วนใหญ่เขาจะไม่ขึ้นชื่อว่า เอ้ย เป็นป้ายอะไรเงี้ย เออนอกจากร้านขายเสื้อผ้าร้านหนังสือหรือว่าร้านขายแว่นตานะก็จะเห็นชัดเจน แต่ถ้าเป็นร้านที่เป็นคลินิกแบบนี้บางครั้งเราไม่รู้ว่าเฮ้ยนั่นคือคลินิก ส่วนใหญ่ที่กบขับขับรถไปกับแฟนแล้วขับรถผ่านเอ้ยนั่นคลินิกเหรอมันมันก็เป็นเหมือนบ้านเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะคะเออมันก็เป็นธรรมดาแต่แต่เราต้องไปดูแบบตัวหนังสือเล็กๆแต่แต่ละที่บอกว่าเฮ้ยนั่นแหละคลินิกเฮ้ยนั่นแหละเออร้านเย็บผ้าอะไรเงี้ยเฮ้ยมันเล็กมากมองไปแบบตึกพวกนั้นอ่ะมันมันเหมือนบ้านคนเราไม่คิดว่าเฮ้ยนั่นคือร้านอ่ะ ร้านนะคะเออประมาณนั้น เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีค่ะว่าคุณหมอจะว่ายังไงเราจะต้องไป ที่อื่นไหม แต่ที่ใจจริงกบอะคือกบอยาก อยากขูดหินปูนมากกว่า อยากมากๆเพราะว่าดื่มเวลาเราดัดฟันเวลา ดัดฟันอย่างกบเนี่ยเวลาเราไปดื่มกาแฟ ดื่มชา หรือว่ากินอาหารอ่ะมันยากที่เราจะไปแปรงฟันตลอดตลอดเพื่อเพื่อคลีนฟันของเราใช่ไหมคะ เอ่อเวลาเราทานข้าวเสร็จเอาเราต้องมานั่งแปรงฟัน เพราะว่าไอ้ซอกเล็กๆอ่ะมันก็ต้องใช้แปรงเล็กๆคือมันก็ต้องมีแปรงหาเหวอะไรไม่รู้อ่ะแปรงใหญ่แปรงเล็กเอ่อไอ้ลวดขูด นู่นนี่นั่นคือหมอก็จะให้มามันจะเยอะมากแล้วก็มานั่งซ้อ นั่นแหละเหตุผลที่แบบว่าทำไมถึงถึงถึงอยากขูดหินปูนเพราะบางครั้งเราก็ไม่ไม่รู้ว่าเราเออแปรงฟันสะอาดหรือเปล่าแล้วก็ เอ่อพวกชากาแฟทำให้ฟันเหลืองเร็วมาก คนปกติก็เหลืองอยู่แล้วแหละอะแล้วเราเราคนที่เป็นคนที่ดัดฟันอย่างเราอะแน่นอนก็คือ ดับเบิลเขาอะคือต้องรักษาความสะอาดมากๆนั่นคือเป็นเหตุผลแบบว่าทำไมคนที่ดัดฟันถึงถึงผอมเพราะว่า มันมันไม่อยากกินอะไรแล้วเราต้องกลับไปแปรงฟันอีก <laughs> กบคิดว่านะตัวของกบก็คืออย่างนั้นเลยอืมแล้วก็มันทำให้เราทานอะไรแบบได้น้อยลง ของแข็งๆก็ทานไม่ได้แคบหมูอย่างเงี้ยอยากกินก็ต้องมานั่งอมกบเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะก็แบบว่าอยากกินปุ๊บมานั่งอมให้มันละลายอืมก็ฉันอยากกินนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่สามารถ บังอาจที่จะไปกินของแข็งได้กลัวกลัวว่าเรากัดกึ๊กกัดของแข็งๆกึ๊กอ่ะไปแล้วกลัวว่ารากฟันมันจะไปกลัวฟันมันจะโยกจะโยกอ่ะไม่กินกินอะไรแบบอืมต้องต้องต้องเล่นมาปั๊บก็มานั่งบิปึ๊ บิเข้าใจไหมคะบิเออแบบแก๊กออกแล้วก็อ้ำแน่เหมือนคุณหนูเหมือนคุณนายอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ก็ไม่รู้ว่า คนอื่นเป็นเหมือนกบหรือเปล่านะคะ <laughs> ไปดูกันอีกทีค่ะว่าคุณหมอจะว่ายังไงเนาะคะ
ทั้งหมดนี้เป็นภาพระหว่างทางที่เราไปหาคุณหมอนะคะ สรุปกบได้ไปคลินิกแรกแล้วคุณหมอรักษาดีมาก ขูดหินปูนได้จริงๆค่ะ ก็ไม่ใช่คุณหมอจัดฟันนะคะ แต่สามารถขูดหินปูนได้จริงๆ แล้วก็เคลือบฟันมาให้ด้วยดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่กบทำการขูดหินปูนกับเอ่อเอ็กซเรย์ฟันค่ะ จ่ายไปก็เกือบเอ่อ เจ็ดพันนะคะ คุณหมอรักษาดีมากค่ะ คลินิกแรกคุยดีมาก ให้คำแนะนำดีมาก แล้วต่อจากนั้นกบก็ไปคลินิกที่สอง ขอบอกเลยว่าคลินิกที่สองเนี้ยไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เอ่อ แล้วคุณหมอก็ไม่แนะนำ เอ่อ สถานที่ทำฟันอันอื่นเลยค่ะ เหมือนเขาจะจะให้ไปทำที่เขา แล้วเขาก็เอ่อแนะนำว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มฟันเข้ามาให้กบอีกหนึ่งซี่ เขาบอกว่าทำไมประเทศไทยคุณหมอถึงถึงถอนฟันผู้ป่วยก่อนที่จะจัดฟัน เขาเขาบอกอย่างนี้ค่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าเห็นคนที่ทำฟันจัดฟันที่ประเทศไทยส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่นะคะ เขาก็ถอนฟันกันทั้งนั้น อันนี้เราก็ไม่รู้กับหมอเนาะ ก็แล้วแต่การรักษาของหมอ กบก็เลยไม่ไม่อยากที่จะใส่ฟันเข้าไปอีกค่ะ เพราะว่าอ่ะมันต้องเจ็บแน่ๆ แล้วก็ขอไปปรึกษาคลินิกที่สามค่ะ มีช้อยให้เลือกอยู่ว่าคุณหมอเขาจะทำยังไงต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรื่องการทำฟันกบจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอจบเรื่องทำฟันเพียงแค่นี้ นี้กบจะพาไปเที่ยวตลาดคริสต์มาสกันค่ะ ไปกันเลย
ตรงนี้สะดวกมากเลยค่ะ จะมีรถรถบัสอยู่ตรงนี้ รับส่งได้ตรงนี้ แล้วก็ออกมาทางขวามือก็จะเป็นสถานีรถไฟ สะดวกมากค่ะ มาที่ตลาดนี้
แล้วก็ณจุดตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คให้ใครๆไว้ถ่ายรูป ฉะนั้นเราก็จะต้องไม่พลาดเช่นกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นกบก็เลยขอถ่ายรูปสวยๆกับคุณสามีไว้เป็นที่ระลึกบ้างนะคะ เสร็จแล้วกบจะพาทุกคนเดินเที่ยวชมบรรยากาศในตลาดแห่งนี้ค่ะ ไปกันเลยอ๋อลืมบอกไปอีกอย่างทุกคนที่มางานนี้เดินเข้ามาในงานนี้จะต้องโชว์ เอ่อ คิว อาร์ code ว่าได้รับวัคซีนแล้วค่ะ ถึงจะเข้าไปได้แล้วก็จะมีการสแตมป์ที่แขน แล้วก็สามารถโชว์ได้ทุกที่ที่เจ้าหน้าที่เขาขอดูค่ะ
อันนี้
Candles,
เป็น
and, and it moves with the, the warmth of the candle.
อันนี้ใส่ไฟ ค่ะ
huit heures? C'est à huit heures que ça ferme?
นี่เราใส่ไฟข้างในค่ะ สวยมากเลยเนี่ย
Ah.
เห็นไหม
Ah. Ah.
อะไรคะอะไรคะ
Et il est quelle heure?
อืม เห็นไหมก็จะหมุนได้ อุ๊ย กำลังชม <laughs> สวยมากค่ะ เป็น งานฝี
Ah oui, il est bientôt huit heures.
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นงานฝีมือ สวยมาก อันนี้มีไฟ อันนี้ อันนี้เขาก็จะมีลูก เห็นไหมคะ
On a vu faire les courses au neuf heures, on a fermé à neuf heures.
ข้างในเป็นไฟค่ะ เป็นไฟ
Mais euh,
ก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันไป สวยมากค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เอาไปวางโต๊ะประดับตกแต่งได้ อันนี้ชื่อร้าน นี่ อันนี้เป็นกุหลาบจริงค่ะ เป็น เป็นกุหลาบจริงที่เขาเอามาใส่ในขวดนะคะ ดูสีน้ำเงิน ถ้าใครชอบสีน้ำเงิน ไม่ได้ทำมาจากพลาสติก ไม่ใช่พลาสติก แล้วก็ไม่ใช่สบู่ เป็นกุหลาบแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถอยู่ได้นานด้วยค่ะ อืม นี่ มีด้วย อันนี้สีขาวด้วย
Je vous en prie, merci à vous.
สวยมากค่ะ มีชื่อร้านด้วย นี่ ร้านนี้นะคะ ถ้าใครมา โอเค ของจริง สตาร์ฟไว้นานมาก รู้ไหมคะว่านี่อะไร อันนี้เป็น เป็นหินค่ะ เป็นหินที่เขาทำด้วยมือ นี้ แล้วเราก็ใส่น้ำหอมลงไป เขาจะมีน้ำหอมให้ เอ่อ อันนี้เป็นกลิ่นตะไคร้ กลิ่นลาเวนเดอร์ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้ดอกหนึ่ง เดือนละครั้งแค่นั้นค่ะ แล้วเราก็ไปวางแบบนี้ในห้องรับแขก ในห้องนอนห้องน้ำจะ จะหอมมาก นี่กบลองดมดูแล้วหอมมาก เห็นไหมคะ เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย แล้วก็มีแบบเป็นสบู่ก็มีค่ะนี่ หอมมากค่ะ หอมมาก
Bah oui.
สวยค่ะ สวยแล้วหอมมากกบชอบมาก เราจะมากินอะไรก็ไม่รู้ ขาหมูย่างหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวกลับไปแปลให้ฟังค่ะ คนเข้าแถวเยอะมาก นู่น กินกับอะไรไม่รู้ แต่อยากกินเฉพาะหมูย่างขาย่างอะไรตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ตัวอื่นไม่อยากกิน เขาบอกว่ากินกับชีสกับขนมปัง แต่กบว่ากบกินแต่ตัวนี้อันเดียวก็พอแล้ว ได้มาแล้วค่ะ ขาหมู กบเอาขาหมูอย่างเดียวไง มันจะมีขนมปังแล้วก็มีชีสให้ แต่ไม่เอาขนมปังไม่ชอบชีสด้วย เอาแค่ขาหมูพอ แล้วมาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยไหม ดูสิร้อนๆเลยหอมมาก กบเดินตามกลิ่นมาเลยนะเนี่ยในงานเนี่ย นี่ค่ะ ยืนกินหน้าร้านเลย บรรยากาศดีมาก
กินเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ แต่ทางกลับบ้านมันผ่านอำเภอค่ะ ก็เลยแวะก่อน แวะไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส ขับช้าๆค่ะ ขับแค่ สามสิบ เองนะคะ ดูป้าย เรื่องปกติของคนที่นี่ค่ะ <laughs> ถ้าคุณไม่ขับตามป้ายบอกก็จะมีกล้องส่องคุณอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวจะมีบิลไปให้คุณที่บ้านค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ ตรงปลายทางเห็นไหมนั่นไงต้นคริสต์มาสเขาจัดไว้ที่อำเภอค่ะ เราจะขับรถไปถนนเล็กๆอย่างนี้แหละ สวยมาก ต้นใหญ่มาก แล้วก็ดูเวอร์วังเพราะว่ามีกบคนเดียวค่ะ <laughs> ทั้งอำเภอ เขานอนกันหมดแล้ว เลยได้ภาพที่สวยงามแบบนี้มาคนเดียวเลยค่ะ <laughs> ดีใจไหมคะเนี่ย จบแล้วค่ะสำหรับคลิปในวันนี้สนุกไหมคะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย